ซึ่งเป็น หลักธรรม ใน วิสุทธิมรรค ที่จริงๆแล้วเนี่ยพระที่เรียนนักธรรมเอก ก็ต้อง ศึกษา <coughs> มาถึงตรงเนี้ย พระที่จบนักธรรมเอกเนี่ย ถ้าไม่รู้ตรงนี้ก็แสดงว่า ไม่ได้อ่าน <coughs> อ่านไม่ทั่ว เนาะ นี่หลักปริยัติ หลักปฏิบัติ ก็คือมาเทียบกับใจของเรา อย่างเช่น เขาพูดถึงศีลวิสุทธิ <coughs> เราก็ควรเอามา ดูศีลของเรา คำว่าวิสุทธิก็คือความบริสุทธิ์ ของศีลเป็นอย่างไร อย่างนี้ เรารักษาวินัย ได้แค่ไหน แต่ละคนแต่ละท่านเช่นเราเป็นพระ เราก็รักษาให้สมกับที่เราเป็นพระสงฆ์ เราเป็นแม่ชี เราก็รักษาให้มันสมกับว่าเราเป็น นักบวชเป็นผู้นุ่งขาวห่มขาว ไม่ใช่ให้ขาวแต่ผ้า ภายในมีแต่อิจฉาพยาบาท ขาวแต่ผ้าแต่ อาภรณ์ที่สวมใส่แต่ว่าจิตใจของเรามันมืดบอด <coughs> มันก็ไม่เป็นศีลวิสุทธิ นะจิตตวิสุทธิ ก็คือจิตที่บริสุทธิ์ ไม่ ไปเพ่งโทษไม่ไปอิจฉาไม่ไป ทิฏฐิ หรือ มักโกรธ อะไรเหล่านี้ เลินเล่อ ประมาทเนี่ยในอุปกิเลสทั้งหลายเนี่ย เราก็ต้องมาดู มาเทียบกับใจเรา ไม่ใช่ดูแต่ตำรา นะ เพราะว่าตำราทุกตำรานี่ก็คือสอนตน ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้เนี่ย คือสอนตัวเองไม่ได้ให้เอาไปสอนใครหรอก แต่ว่ามันก็สอนได้ หมายถึงว่าเมื่อเราสอนตัวเราเองได้แล้ว เราก็สอนผู้อื่นได้ด้วย อย่างนี้ จึงเรียกว่าเป็นผู้ สมกับว่าเราเป็น เนื้อนาบุญ หรือว่าเป็นอนุตตรังปุญญเขตตังโลกัสสะ เป็นเนื้อนาบุญของโลกที่ไม่มีนาบุญอื่นเสมอเหมือน แล้วคำสอนของพระบรมศาสดานั้น เป็นคำสอนที่สมบูรณ์แบบที่ท่านเรียกว่า ไพเราะในเบื้องต้น ไพเราะในท่ามกลางไพเราะในที่สุด ถึงพร้อมด้วยอัฏฐพยัญชนะก็หมายถึงว่าด้วยเหตุและผลเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นอธิกัลยาณัง ไพเราะในเบื้องต้น มัชเชกัลยาณังไพเราะในท่ามกลาง ปริโยสานะกัลยาณังไพเราะในที่สุด สาทังสัพพยัญชนะเกวระปริปุณณังปริสุทธังใช่ไหมล่ะ นี่เป็นคำสอนที่บริสุทธิ์ สะอาด สมบูรณ์แบบเนี่ยปริปุณณังก็คือบริบูรณ์ เพียบพร้อมด้วยเหตุผลคือถึงพร้อมด้วยอัฏฐพยัญชนะนั่นแหละ สาทังสัพพยัญชนะเกวระปริปุณณังปริสุทธังบรัมมจริยังใช่ไหมล่ะ คือพรหมจรรย์ของพระพุทธเจ้าเนี่ย เมื่อประพฤติแล้วก็จะเป็นผู้ที่บริสุทธิ์บริบูรณ์ อย่างนี้ อย่างที่พระองค์ทรงตรัสไว้ <coughs> เพราะฉะนั้น นี่คือเหตุผลอันหนึ่งที่เมื่อพวกเราท่านทั้งหลายได้มา ศึกษามาฝึกฝนปฏิบัติ ครูบาอาจารย์ก็มีหน้าที่ ในการอบรมสั่งสอน ถ้าครูบาอาจารย์หูหนวกตาบอด จะไปสอนใครได้ใช่ไหม เพราะฉะนั้น เมื่อเราเป็นครูบาอาจารย์เราต้องศึกษา จะไปบอกว่าไม่รู้มันก็ไม่ใช่นะ ก็ต้องรู้แต่ไม่ใช่รู้แล้วมีทิฏฐิมานะ หรือบางอย่างไม่รู้ แล้วไปบอกว่ารู้ก็ไม่ใช่นะ <laughs> ไม่รู้แล้วไปอวดรู้ ไปเที่ยวเป่าประกาศว่าตนเป็นผู้รู้ก็ไม่ใช่ ถ้าอย่างนั้นมันก็เป็นธรรมปฏิรูป เราก็ไม่ใช่ผู้รู้ทั้งหมด แต่เรามีตำรา มีแบบมีแผนมีหนังสือหนังหา หาศึกษาหาอ่านหาเรียนรู้ได้ พระไตรปิฎกก็มีหนังสือหนังหาก็เยอะแยะในยุคปัจจุบัน พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ ท่านก็สะสม บางองค์ก็เขียนเอาไว้อย่างดีเลยอย่างเช่น พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงพ่อหลวงปู่มหาบัวอย่างนี้ ท่านก็เขียนหนังสือไว้ตั้งมากมาย <coughs> ไปอ่านดู อสุภกรรมฐานของท่านก็น่าศึกษา หรือว่า เรื่องกรรมฐานเรื่องธุดงค์เรื่องอะไรต่างๆเนี่ย ในพระธุดงค์กรรมฐานหรือเรื่อง หลักของใจอะไรอย่างเงี้ย เราก็มาอ่านได้ อ่านแล้วก็ เราก็มีศรัทธามีศรัทธาแล้วก็ลงมือปฏิบัติ ไม่ใช่อ่านอย่างเดียวหรือฟังอย่างเดียว ก็ฟังอย่างเดียวมันก็ ไม่ได้ประโยชน์เนาะ ต้องโอปนยิโกด้วย นี่พูดถึงว่าศีลวิสุทธิ จิตตวิสุทธิ กังขาวิตรณะ วิสุทธิ ก็คือความสงสัยเนี่ย เมื่อเราปฏิบัติเข้าไปแล้วเนี่ยเมื่อจิตเรารวมตัว เราก็รู้ชัดว่าเนี่ยจิตเรามันรวม จิตเรามันสงบ สงบแล้วมันมีรสชาติอย่างนี้ รู้ทั้งวิธีการที่จะทำให้มันเป็น นี่จึงเรียกว่าผู้รู้ ไม่ใช่หลับตาแล้วก็เป็นหัวหลักหัวตอนะ ภาวนาเนี่ยหมายถึงว่ามันต้อง เอาจนได้แหละนะ ถ้าเรามีศรัทธาเนี่ย เราไม่ต้อง คือที่พูดนี่ไม่ได้ไปเถียงกับใครนะพูดถึงว่า พอปฏิบัติได้ของจริงแล้วมันจะเห็นชัดรู้อยู่แก่ใจ เหมือนเงินในกระเป๋าอะฟักทีไรมีทุกทีใช่ไหมล่ะ ไม่งั้นเราฟักมาอ้าวโบเบฟักมากับโบเบ ไม่มี ฟักเมื่อไรก็ไม่มี ฟักไม่มีถ้าเข้าถึงว่ามันเป็นปฏิรูป ฟักไม่มีฟักไม่มีถ้าฟักแล้วมีนี่เป็น ของแท้ ทำแท้ ทำแท้ ควรจะเป็นสิ่งที่เห็นชัดรู้อยู่แก่ใจ อย่างเช่นสมาธิเป็นอย่างไร ทำไปแล้วมันเป็นได้ยังไงมันเป็นยังไง เราต้องรู้ในใจเรา รู้แล้วก็ต้องพูดได้ เขาถึงว่าพระสงฆ์สาวกของพระบรมศาสดา ก็จะมีความ เรียกว่าเสมอเหมือน เสมอเหมือนกับพระองค์ แต่ไม่ใช่ไปเทียบกับพระพุทธเจ้า แต่ว่ามันเหมือนกันคุณธรรมอันเดียวกัน พระศาสดาแสดงอย่างไรเมื่อผู้ปฏิบัติตามไป มีปริยัติมีปฏิบัติมีปฏิเวท เป็นสิ่งที่เกิด ความ บริสุทธิ์ในใจของตน เห็นจริงแจ้งประจักษ์ลงไปแล้ว มันก็เป็นที่พึ่งของตัวเองเป็นเกราะ เป็นที่พึ่งเป็นวิหารธรรมด้วย เป็นเครื่องอยู่ ไม่งั้นนักบวชเขาจะอยู่กับอะไร <coughs> นักบวชก็อยู่กับคุณธรรมของตัวเองนี่แหละ ก็คือสมาธิเนี่ย เรามีสมาธิก็อยู่กับสมาธิ ไม่ใช่ไปอยู่กับความโกรธไม่ใช่ไปอยู่กับความที่ว่าเราไปเพ่งโทษคนนั้นคนนี้ หรือไม่ใช่ไปอยู่กับความคิดในอดีตอนาคตหรือว่าไม่ใช่ไปอยู่กับความผิดหวังสมหวัง อะไรอาจจะแวบไปบ้างอะไรไปบ้างมันก็ต้องกลับมา อย่างน้อยที่สุดก่อนหลับก่อนนอนก็ต้องมาอยู่ในที่ที่เราเคยอยู่ ที่ที่เราเคยอยู่คืออะไรคือสงบ ถ้าเราสงบขนาดนี้แล้วจะไปอยู่กับโลกได้อย่างไร มันก็อยู่ไม่ได้หรอก แค่สมาธิเนี่ย มันก็ไม่อยากอยู่แล้วในโลกนี้นะ โลกมีแต่วุ่น โลกมีแต่สับสนโลกมีแต่ทะเลาะเบาะแว้งโลกมีแต่อิจฉาพยาบาทเบียดเบียนเข็นฆ่า โลกนี้มีแต่ทุกข์ ทำไปทำไปแล้วมันก็เห็นว่าโอ้ยโลกนี้มีแต่ทุกข์ มีแต่ทุกข์ ก็คือมี อะไรกันเบียดเบียนกันไปอะไรกันไป คนก็มี สุจริตมีน้อย มีแต่ทุจริต มีแต่ไม่ได้หวังดีซึ่งกันและกันเนี่ย คนที่มีธรรมอยู่ในใจ มันก็จะแยกตัวออกมาว่าเราไม่ควรหนอที่จะไป ไหลตามหรือว่าหลงตามหรือว่า ไป ปล่อยจิตใจให้หวั่นไหวไปตาม <coughs> แรงกระทบเหล่านั้น ไอ้นี้คือหลัก ใจมันมีหลักแล้วมันก็หนีเองนั่นแหละ จะไปอยู่กับเขาทำไม ก็เขาวุ่น เขาไม่ได้ว่างอะไร เราก็มาอยู่กับความว่างอยู่กับความมีสติ อยู่กับการกำหนดอยู่กับการฝึกฝนตัวเรา เหมือนกับว่าความสุขความปีติความอิ่มเอิบความซาบซึ้ง ที่มีอยู่ในใจเราเนี่ย มันเกิดขึ้นจากพลังจิตแล้วเราก็รู้จักที่จะสร้างพลังจิตแล้วถ้าเราหยุดสร้างเมื่อไหร่ <coughs> พลังจิตตรงนี้มันก็หมดได้เพราะอันนี้พูดถึงว่ามันเป็นโลกียะนะ เป็นโลกียะสมาธิ ก็ต้องสร้างกันเรื่อยไป คือต้องอยู่กับเขาอ่ะเหมือนชาวนาอยู่กับนา ชาวสวนก็อยู่กับสวน นักธุรกิจก็อยู่กับธุรกิจ ปลูกทุเรียนก็ต้องอยู่กับสวนทุเรียน ถ้าปลูกทุเรียนแล้วมัวแต่ไปเที่ยว ต้นทุเรียนก็มีแต่โรคแหละ ถึงเวลาออกดอกออกผล มันก็ไม่ออก เพราะว่าเราไม่ได้ไปดูแล นี่แหละ <laughs> นะเพราะฉะนั้น เราภาวนาก็ต้องอยู่กับภาวนาวันหนึ่งวันหนึ่งอ่ะ เราไปอยู่กับโทรศัพท์มันก็ภาวนาไม่ได้ใช่ไหมล่ะ เราไปอยู่กับไอ้นู่นไอ้นี่ มันก็ภาวนาไม่ได้ เพราะว่ามันไม่ได้อยู่กับสติ การที่จะเกิดสมาธิต้องมีสติ ต้องเอาสติย้อนกลับมา คือเอาสติเนี่ยกลับมาอยู่ที่ตัวมันเอง อยู่ที่ผู้รู้ หรือว่าเราบริกรรมเนี่ยก็อยู่กับคำบริกรรม พุทกับโธเดินกับพุทโธนั่งกับพุทโธ นอนก็พุทโธทำงานก็พุทโธ อย่างนี้ ไม่ใช่ว่ามานั่งสมาธิอย่างเดียวแล้วจะพุทโธ มันต้องพุทโธอยู่ตลอดเวลาเพราะพุทโธมันเป็นของเรา พุทโธมันเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นแก้วสารพัดนึกของเรา ทีนี้นักปฏิบัติก็ไม่ได้อยู่กับอย่างนี้ ก็มานั่งสมาธิแป๊บเดียว ออกไปแล้วก็ไม่รู้เอาใจไปอยู่กับอะไร มันก็เลยเตลิดเปิดเปิงไม่อยู่กับร่องกับรอยไม่อยู่กับความสงบ เหมือนชาวสวนไม่ได้อยู่กับสวน ชาวนาไม่ได้อยู่กับนาค้าขายไม่ได้อยู่กับการค้าการขาย ค้าขายไม่อยู่กับ งานของตัวเองก็เจ๊งนั่นแหละ อย่างเราเปิดร้านอาหารลงไม่เฝ้าไม่ดู เดี๋ยวก็หมด ทำนาก็เหมือนกัน ไม่คอยไขน้ำไม่คอยใส่ปุ๋ยไม่คอย พ่นยาอะไรให้มัน เดี๋ยวมันก็ไม่ได้ผลตามที่เราต้องการ แต่คำพูดง่ายทำนา สองคำเท่านั้นแหละแต่ว่าทำจริง รายละเอียดของการทำนามันก็เยอะ ต้องไถต้องพรวนต้องหว่านต้อง ดูแลไปจนกว่ามันจะออกลูกออกรวง ให้เราเก็บเกี่ยวกว่าจะมาถึงยุ้งถึงฉางกว่าจะมาถึงปากถึงคอ โอ้ยมันหลายขั้นตอนเด้ฉันใดก็ดีทำสมาธิก็คำเดียวนั่นแหละ แต่ว่า กว่ามันจะเป็นสมาธิเนี่ยกว่าจะมันจะเป็นรูปเป็นร่างมันจะอยู่กับใจเราจริงๆจังๆเนี่ยโอ้ย ต้องเพียร เราเนี่ย7 ปีนะ พอจะรู้สึกว่า มันพอเป็นว่ะ นิดๆหน่อยๆพอได้รู้สึกได้ว่าโอ้ เรากำหนดได้แล้วจากนี้ไป แต่ก่อนหน้านั้นนะก็ภาวนา ภาวนาก็เอาเป็นเอาตายอยู่ อดข้าวอดปลาเป็น3 เดือน4 เดือน ธุดงค์ไปตามป่าตามเขาไปคนเดียว ไม่กลัวเป็นกลัวตาย แต่มันไม่เป็น มันเป็นเหมือนกันนะแต่มันเป็นไม่รู้อ่ะเป็นยังไม่รู้เข้าใจไหมมันเป็นยังไม่รู้เนี่ยเหมือนพวกเราท่านทั้งหลายบางทีมันก็เป็นอยู่แล้วแหละ สมาธิแต่เราก็ยังไม่รู้ยังไม่รู้สึกว่ามันเป็น กว่ามันจะรู้สึกว่าเป็นเนี่ยมันนาน มันต้องเป็นรูปเป็นร่างในใจเรา อันนี้แต่นี้ไปเราก็จะรู้สึกได้ว่าโอ้ไอ้นี้เป็นสิ่งที่ เอาแล้ววะ มันอยู่กับใจเราแล้วแหละนะ เราไม่ท้อไม่ถอยแล้วจากนี้ไป ยกเว้นว่ามีงานมีการก็ว่ากันไป หน้าที่รับผิดชอบก็ว่ากันไป แต่ส่วนภายใน ต้องอยู่กับมัน ก็คือต้องอยู่กับสมาธินี่แหละ จึงจะเรียกว่าได้จึงจะเรียกว่าใช่ เนี้ยเราเห็นเราอยู่ในใจเราเห็นของเราอยู่ในใจทุกวันทุกเวลา ไม่ต้องไปหาที่ไหนละ อันนี้สมบัติ เรียกว่าเป็นขุมทรัพย์อันประเสริฐ ที่เรียกว่าอริยทรัพย์ก็คือสมาธิ นี่แหละถึงจะเป็นคณิกะนิดๆหน่อยๆตามที่ครูบาอาจารย์ท่านทักแต่ว่าก็ยังดีนะ มันก็มีประโยชน์ คนถึงคณิกะสมาธิตายไปแล้วก็ไปเกิดบนดาวดึงส์นะท่านว่า <laughs> ครูบาอาจารย์ท่านว่าอย่างนี้นะยังไงไม่ตกนรกแล้วล่ะถ้าไม่ไปทำความชั่ว หนักหนาสาหัสนี่นะ เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นข้อคิดนะเป็นเนื้อหาสาระที่เป็นหลักธรรมจริงๆเอามา พูดให้พวกเราได้ฟัง วันนี้ก็พอสมควรแก่เวลาก็ขอยุติการปรารภธรรมะก่อนฉันไว้เพียงเท่านี้ ในท้ายที่สุดนี้ก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย จงเป็นเครื่องปกปักรักษาดลบันดาล ให้พวกเราท่านทั้งหลายจงประสบกับความเจริญร่มเย็นและ สำเร็จในสิ่งที่ปราร